ทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดี มันต้องตั้งคำถามต่อไปว่า ถ้าดีแล้วเนี่ยปลายทางไปตกนรกเนี่ยนะมันจะมีความหมายอะไรคำว่าดีคำว่าดีเนี่ยจะมีความหมายอะไรเพราะถ้าเรามีความรู้ศาสนาเนี่ยในความเป็นจริงถ้าเปิดอกคุยกันเนี่ยแต่ละศาสนานี่ก็มองศาสนาอีกฝั่งหนึ่งก็คือไม่ได้ดีตามมาตรฐานตัวเองหรอกถ้าไปถามชาวคริสต์ถ้าคุณไม่เชื่อว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้าหรือเป็นลูกพระเจ้า จะมีสภาพเป็นไงหลังตายไปแล้ว ถ้าไม่เชื่อเขาก็บอกตกนรกถามกันตรงๆเลยเวลาจัดสัมมนานี่ถามตรงๆไม่ต้องเยอะไม่ต้องยืดยาว ถ้าผมไม่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยผมจะไปไหนตายไปแล้วตอบให้ตรงแล้วเดี๋ยวก็วงแตกเราอะอยู่ด้วยกันได้ แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงของกันและกันอย่าไปบิดเบือนความจริง ถ้าผมไม่นับถือศาสนาของท่าน ตอบให้ตรงคัมภีร์นะ ไม่เอาจากท่านนะ เอาตามคัมภีร์ ผมจะไปไหนตายไป ตอบตรงๆ ผมรับได้ ถามแบบนี้ไม่ซับซ้อนตกนรกครับ แล้วก็ถ้าเขาตอบแบบนี้นะเราก็ถามเขาก่อนคุณไม่คิดจะถามผมบ้างเหรอว่าถ้าคุณไม่นับถืออย่างผม คุณจะไปไหนตายไป เราก็จะตอบเหมือนกับที่ท่านตอบให้เราก็ไปนรก ถ้ารู้ความจริงนะย้ำว่าถ้ารู้ความจริงอิสลามเนี่ยชัดเจนแต่ความจริงไม่ไปถึงเนี่ยเราเมตตามาก แต่สำหรับพวกท่านเนี่ยผมไม่รู้นะถ้าความจริงไม่ไปถึงท่านมีกฎเกณฑ์กันยังไงใครจะเป็นคนตัดสินนะครับผู้ตัดสินมีชีวิตหรือเปล่าหรือเป็นนามธรรมตัดสินอะไรไม่ได้ ทีนี้เวลาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะต้องมีอันหนึ่งถูกหรือไม่ก็ผิดหมดนั่นแหละ1 บวก 1เป็น2 1 บวก 1เป็น3 1 บวก 1เป็น4แล้วก็1 บวก 1เป็น5อย่างเงี้ยเหรอมันก็ไม่ใช่มันขัดกันใช่ไหมครับมันจะถ้าถูกต้องมีอันเดียวที่ถูกแล้วก็ต้องมาพิสูจน์กันว่าไหนถูกตายไปแล้วเนี่ยตกลงเนี่ยไปสุดที่สวรรค์นรกหรือมันยังมีเวียนว่ายตายเกิดจะไปไหนตายไปแล้วจะไปเป็นแมวหรือจะไปรออยู่เข้าสวรรค์สวรรค์ไปอะไรดี มันจะถูกทั้งคู่ไม่ได้เข้าใจยัง